สาวถ้าเรามีความรู้สึกว่าสามีนอกใจ รู้สึกไม่เชื่อใจไม่มั่นใจแล้วทำยังไง สติสติ อย่าปล่อยให้ตัวเองจิตตก ถอยหลังมาเช็คตัวเองเลยว่าวันนี้ทำอะไร อ่า ถ้าเรามองว่าโหฉันช่วยทุกอย่างดีทุกอย่างเงินก็ช่วยในบ้านนู่นนี่นั่น เตรียมพร้อมเลยว่าอันตรายแก่เรากำลังจะเกิดขึ้น เพราะผู้ชายคนนี้ไว้ใจไม่ได้ เราต้องถอยหลังเก็บ save เงินหนึ่ง สองสุขภาพร่างกาย หน้าตา ปล่อยตัวเองโทรมไปหรือเปล่า เออ ให้เขามองเป็นอีแก่ในบ้านไหมนะ และหัวใจสำคัญ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ถ้าวันนี้เกิดอะไรขึ้น เราต้องมีสติหาความรู้ป้องกันตัวเอง ยิ่งสาวที่มาพร้อมลูกติดมาด้วยจากเมืองไทยเนาะ เรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดกับเราคนเดียว อืม แต่วันนี้เราจะต้องตั้งสติเพื่อรับ อย่าห่วงแต่จิตตกนะ เพื่อให้มันพลาดในชีวิต เพราะจริงๆแล้วทุกคนยืนหยัดอยู่ได้ด้วยการทำงานนะ และเราก็มีงานทำด้วย อันเนี้ย หัวใจเลย จริงๆแล้วเรามีคุณค่ามาก ให้เขาเสียดายเรา อย่าให้เขามีความรู้สึกว่าเราเป็นขยะสำหรับเขาสาวนะ คิดให้ดี เราไม่ได้มานั่งอาศัย ให้เขาเลี้ยงฟรีๆ งานก็ทำ ช่วยเหลือก็มี เพราะฉะนั้นเรามีคุณค่ามากกว่า จะมาเสียเวลาเสียใจกับผู้ชายที่นอกใจ